เรื่องราวความตึงเครียดในทีม Ferrari F1 หลังประธานบริษัทออกมาวิจารณ์นักแข่งแบบเปิดเผย เรื่องมันเริ่มจากจอห์นเอลคาน ประธาน Ferrari วิจารณ์เลอแคลร์กับแฮมิลตันหลังผลงานที่บราซิลไม่ค่อยดี มันเกิดขึ้นพร้อมๆ กับที่ทีม Ferrari ในฝั่งรถสปอร์ต WEC ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์เลอมัง ภาพมันก็เลยตัดกันชัดเจนกับทีม F1 ที่ไม่ได้แชมป์โลกมาตั้งแต่ปี 2008 ก็ดูเหมือนจะไม่มีแชมป์อีกเลย ประเด็นแรกคำวิจารณ์ของเอลคาน มันเหมือนชี้เป้าไปที่นักแข่ง คือเข้าชมทีมช่าง ชมวิศวกร แต่บอกว่าส่วนที่เหลือต้องพูดน้อยลง ขับมากขึ้น แล้วก็ยกเรื่องความสามัคคีของทีม WEC มาเทียบ เหมือนจะบอกว่าทีม F1 ไม่มีตรงนี้ ถึงโฆษกจะบอกว่าเป็นการกระตุ้น แต่คนนอกมองว่ามันเหมือนหาแพะมากกว่า ประเด็นที่ 2 ปฏิกิริยาของนักแข่ง เลอแคลร์กับแฮมิลตันก็โพสต์โซเชียลเน้นเรื่องความสามัคคีเหมือนกัน ส่วนที่บอกว่ารถดีขึ้น อันนี้น่าคิด ผลงานนักแข่งอย่างเลอแคลร์ที่ขึ้นโพเดียมหลายครั้ง หรือแฮมิลตันที่ชนะสปรินต์ได้ ก็ดูเหมือนจะรีดประสิทธิภาพรถสุดๆแล้ว ประเด็นสุดท้าย การเปรียบเทียบทีม F1 กับ WEC ก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะ WEC มีระบบ BOP ที่ช่วยให้ทีมใหม่ๆ อย่าง Ferrari มีโอกาสชนะได้ง่ายขึ้น ซึ่งต่างจาก F1 ที่การแข่งขันเปิดกว้างกว่ามาก มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญว่าทำไม Ferrari ที่มีทั้งทรัพยากรทั้งชื่อเสียง ถึงสร้างความสำเร็จต่อเนื่องใน F1 ไม่ได้เหมือนคู่แข่ง ปัญหาจริง ๆ มันอาจจะลึกกว่าแค่เรื่องนักแข่งก็ได้